พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะพาไปชมการต่อยอดของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะคะนำเอาแหล่งน้ำโบราณที่มีอยู่แล้วในชุมชนมีประมาณสัก 80 ปีที่แล้วมาพัฒนาต่อยอดให้สร้างมูลค่าด้วยการทำเป็นตู้หยอดน้ำค่ะ
ครับเรื่องนี้น่ารักมากๆคุณผู้ชมอยากให้ดูกันบ่อน้ำที่เขามีมายาวนานแล้วก็น้ำเนี่ยมีตลอดเวลาไม่เคยแห้งขอดลงไปเลยครับก็เลยเอากลไกเรื่องของการทำตู้น้ำหยอดเหรียญไปติดตั้งไว้เลยแล้วก็มีการฆ่าเชื้อกรองอย่างสะอาดเรียบร้อยสามารถดื่มได้หยอดตังค์ไม่กี่บาทก็ดื่มน้ำได้แล้วครับ
ค่ะ
สภาพบ่อน้ำอันนี้นะครับผ่านการบูรณะแล้วก็ทำให้เป็นบ่อน้ำที่รั้วรอบขอบชิดแบบนี้ชัดเจนนะครับเพื่อจะได้ดูแลบำรุงรักษากันไปด้วยนี่เป็นบ่อปากบ่อกว้างถึง10เมตรแล้วก็ลึกกว่า5เมตรด้วยกันนะครับอยู่ในป่าชุมชนดอยผาพึ่งที่หมู่บ้านห้วยบ่อทองตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับชาวบ้านบอกว่านะครับมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับบ่อก็ไม่เคยแห้งแม้จะเป็นช่วงหน้าร้อนก็ตามเชื่อว่าน่าจะมีขนาดใหญ่ต้นๆของประเทศเลยครับซึ่งมีมากว่า 80 ปีแล้วด้วยกันแต่ในอดีตเนี่ยเป็นเพียงตาน้ำเล็กๆนะครับมีน้ำไหลซึมตลอดเวลาแต่ว่าชาวบ้านต้องการให้ทำเป็นแหล่งน้ำกันก็เลยช่วยเหลือกันนะครับนำเครื่องไม้เครื่องมือมาขุดบ่อให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นแบบนี้พอขุดลึกลงไปก็ไปเจอไม้ใหญ่ฝังอยู่ก็เลยขุดบ่อให้กว้างขึ้นแต่ว่าตอนนั้นก็ยังนำไม้ขึ้นมาไม่ได้นะครับ
ค่ะชาวบ้านเขาก็บริจาคเงินกันคนละเล็กคนละน้อยซื้ออิฐมอญมาประมาณสัก10,000 ก้อนมาก่อเป็นผนังบ่อให้แข็งแรงนะคะจากนั้นก็ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำบ่อนี้เรื่อยมาค่ะและเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะหมู่บ้านก็ได้รับงบประมาณจากภาครัฐก็เลยนำมาจัดซื้อเครื่องกรองน้ำแล้วก็ต่อท่อนำน้ำจากบ่อมากรองผลิตเป็นน้ำดื่มหยอดเหรียญทำให้ชาวบ้านห้วยบ่อทองเนี่ยนะคะคุณชินนัยมีน้ำดื่มที่สะอาดบริโภคในราคาไม่แพงค่ะช่วยประหยัดรายจ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้สูบน้ำจากบ่อตัวเนี้ยครับแล้วเข้าหาเครื่องกรอง ครับแล้วก็มาทำแบบไอ้หยอดเหรียญ ครับหยอดเหรียญในหมู่บ้านเขานะกระปุกละ10 บาทลังก็10 บาทครับในตัวนี้ก็ยังมีอยู่ครับยังใช้กันอยู่ตลอด
บ้านบ่อห้วยทองบ้านขออภัยค่ะบ้านห้วยบ่อทองนะคะเป็นชุมชนในเขตชลประทานค่ะที่ได้รับมาจากเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะคะแต่ถ้าหากปีไหนน้ำในเขื่อนน้อยชาวบ้านก็จะประสบปัญหาน้ำต้นทุนผลิตน้ำประปาทำให้ต้องร้องขอให้เขื่อนปล่อยน้ำเป็นกรณีพิเศษค่ะสำหรับบ่อน้ำโบราณในป่าชุมชนจึงไม่เป็นที่แค่สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในพื้นที่เท่านั้นนะคะแต่ก็ยังเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่ชาวบ้านต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ด้วยการรักษาสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ผืนป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดไปเป็นแหล่งน้ำค่ะ
ครับผมดูจากสภาพรอบบ่อเห็นต้นไม้ขึ้นเต็มครึ้มไปหมดเลยจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีน้ำไหลตลอดทั้งปีเชื่อว่าต้นไม้ที่อยู่โดยรอบเป็นผืนป่าแบบนั้นช่วยกักเก็บน้ำเอาไว้แล้วก็มีน้ำให้ชาวบ้านเขาได้ใช้กินแบบนี้ครับ
ค่ะ